ครับวันนี้ก็จะรีวิวนะฮะfamicom Box นะครับเพิ่งทำเสร็จเลยนะฮะ ด้านหลังมีอะไรบ้าง มา <laughs> หันมาดูนะครับเพราะด้านหลังก็จะเหมือนตัวเลยแล้วที่ทำมานะฮะ ก็คือก็จะมีอันนี้สวิตช์ ปล่อยไฟนะครับ อันนี้ วิดีโอ audio มี2รูนะครับ <laughs> เข้าใจง่ายๆ ต่อทีวีได้นะครับแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับตรงนี้เป็นช่อง ตอนแรกจะทำเป็นช่อง HD แต่ว่า ผมทำชุดคิด HD พังไปแล้วก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ <laughs> ดันเป่าเป่าและชิปหล่อนนี่นะครับด้านหน้าด้านบนนะครับ สลัดฟ้านะฮะ ผมใช้ fr-202 ทำนะครับอันนี้ fr-202 ทำ ด้านข้างนะครับ ขนาดจอ7นิ้วนะครับผม ใช้งานง่ายนะครับมาปล่อยไฟก่อนนะครับเปิดสวิตช์ปล่อยไฟข้างหลังนะครับ เสียงก็ได้ยินนะครับแต่ว่าไม่ดังมากนะครับ พอดีพอดีนะครับเพราะว่า ใช้หม้อแปลง12โวลต์นะครับผม นะครับเสียบจอย อันนี้วอลลุ่มตรงนี้นะครับจอย1จอย2นะครับผม ขอซูมหน่อยนะครับ <laughs> มาถึงก็ตายเลยนะฮะ น่าจะเล่นพวกดิสแดงไม่ได้นะครับผมเอา FR ตัวนี้นะครับทำนะครับ ตัวนี้นะฮะ Supply นะฮะตัวนี้ทำ นะครับ น่าจะเล่นดิสแดงไม่ได้นะฮะ สลับแฟลชไม่แน่ใจนะครับ ก็มีจอให้1ตัวตลับ64ใน1แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะครับ รีเซ็ตนะครับตรงนี้ ปุ่มรีเซ็ตนี่กดเบาๆนะฮะอย่ากดลึกนะฮะ กดเบาๆก็ติดแล้วนะครับปุ่มรีเซ็ตนะครับ เล่นเกมอะไรดี ตัวนี้ขายแค่ 2,000 นะครับ สามารถใช้ เขาเรียกอะไรไฟในรถยนต์ได้นะครับผ่านที่จุดบุหรี่นะครับ ตัวนี้รองรับ 12 โวลต์นะครับ คิดว่าสายหาไม่ยากนะครับหัวเป็นแบบหัว FC ทั่วไปครับแต่ว่าใช้หม้อแปลง FC ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนเป็น จาก Negative Center เป็นธรรมดาแล้วครับก็คือใช้หม้อแปลงเราเตอร์นะครับอะไรได้หมดเลยนะครับ จอ 7 นิ้วนะครับผม ครับ นี่ก็ลองสักพักนึงละผ่านแล้วฮะ สะดวกขึ้นนะครับในการเล่นนะครับ บางทีเขียนต่อสายทีวีบางทีอะไรเงี้ย บางทีก็หิ้วไปเล่นได้เลยนะฮะ นะครับตัวนี้ขาย 2,000 นะครับ ใครสนใจก็ ทักมาได้นะด้านบนนะครับ ก็ตรงนี้มันจะฝืดหน่อยนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้หยอดน้ำมันให้นะครับนี่นะครับ งาน body เป็นอะคริลิกนะครับ body เป็นอะคริลิกนะครับ อะคริลิก นะครับ 2,000 บาทนะครับ โหใช้เวลาเกือบ2 วันนะเนี่ย2 วันเลยฮะตั้งแต่เมื่อวานแล้วตัวเนี้ย อัดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ เริ่มตั้งแต่ บ่ายยันเนี่ยเพิ่งเสร็จนะฮะ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ 2,000 นะครับ ไม่เอากำไรเยอะหรอกครับ นะครับก็ได้จอยตลับ 64 ใน 1 แล้วก็ เดี๋ยวจอยนี่เดี๋ยวใครซื้อเดี๋ยวผมทำสีให้นะทำสีให้เข้ากับตัวเครื่องนะครับ วันนี้ไม่ไหวละเหนื่อยละนะครับ ขอบคุณครับ